สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวงกันนะครับ กับราศีกรกฎ คู่แท้เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาอ่านและเรียนรู้ความหมายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 1ครับ เป็นคนสู้ชีวิตไม่ยอมท้อต่ออุปสรรค 2ครับ เป็นคนชอบศึกษาทดลองหาความรู้ใหม่ๆ 3ครับ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ขอให้ใครมาช่วย ไม่ชอบให้ใครมาช่วยเหลือไงมั่นใจมากๆ ใบที่ 4 เป็นคนชอบวางแผนตรวจสอบและมีความสามารถเฉพาะตน พอทราบความหมายไปคร่าวๆแล้วนะ สู้ชีวิตไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคชอบศึกษาทดลองเรียนรู้ เชื่อมั่น ไม่ขอใคร ชอบวางแผนชอบตรวจสอบอันนี้ต้องระวังนะชอบตรวจสอบและมีความสามารถเฉพาะตนนี่ เอาไว้ทำมาหากินได้นะคนนี้ <laughs> โอเค ขอจบความหมายของราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ